วงพันถ่ายมาทางซ้ายซ้ายของทางด้านแม่โจยกมานัดทัดเซอร์ฮิเดฮิเดโกฮาวาตากาตาโมโอขวาแล้ว โอ้ นี่จังหวะนี้ ทัตสึฮิเดะไหลบอลคืนให้กับทางด้านเนี่ย อัจฉริยะเดชนะดอกมาลานะโอ้โหในนาทีที่ยี่สิบสามนะเป็นทางด้าน แม่โจ้ยูไนเต็ดนะ
สโมสรแม่โจ้ยูไนเต็ด
โอ้ขึ้นนำไปจากผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามฮะ
ราชยูไนเต็ดหนึ่งประตู
อัจฉริยะเดชนะดอกมาลานะ
อัจฉริยเดชดอกมาลา
โอ้ นี่จังหวะนี้ ทองชัยมาที่แดนกลางผู้เล่นหมายเลขแปดฮะทิวานนท์ทิวานนท์มาที่ทองชัยทองชัยมาทิวานนท์ขยับมาสิบเอ็ดไหลมาแล้วพับ เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ โอ้โหนี่เอาจนได้นะแม่โจ้ยูไนเต็ดนะลูกที่สองในนาทีที่ ห้าสิบ สี่อะ ห้าสิบหกอะนาทีที่ห้าสิบหกอะ
ยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำสโมสรกงไกรลาศ
ส่วนทัตเซอร์ฮิเดะแทงมาทางขวาสิบเอ็ดมาแล้วจ้าสิบเอ็ดกองพบกองพบกองพบไม่ใช่กองห้วยไล่กองพบซ้าย โอ้จังหวะนี้ซ้ายของเนี่ยเป็นผู้เล่น ผู้เล่นหมายเลขสิบฮะซ้ายของทางด้านสุภวิทย์เอาไม่ใช่นะทองชัยนะ อัมพรวิมานนะยิงซ้ายจังหวะนี้ แล้วจังหวะบอลมันออกจากเท้าเนี่ยเท้าของทางด้านทองชัยเนี่ย
โจ้ยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำ
ไปโดนทางด้านเนี่ยสุภชัยเมืองสวรรค์นะผู้รักษาประตูของทางด้านเนี่ยกงไกรลาศยูไนเต็ดนะ ออกนำแล้วก็สามประตูต่อศูนย์นะในช่วงนาทีที่แปดสิบสามอะอะไรเลยแต่เลยโอ้โหยิง อู้ยิงจังหวะนี้ไอ้ตรงตัวผู้รักษาประตูแล้วดูจังหวะนี้ขยับมาแล้วโอ้โห ณัฐพลพงษ์เทมปั๊บโอ้ ทัตสึฮิเดโก จังหวะนี้ ยิงเข้าไปนะ ทัตสึฮิเดะนะโอ้โห
ทำประตูขึ้นนำสโมสรกงไกรลาศยูไนเต็ดสี่
โอ้สี่ประตูต่อศูนย์นะจังหวะนี้ของทางด้านเนี่ย โอ้ทัตสึฮิเดะซิมูสุนะโอ้โหนี่ภาษาอังกฤษนี่ผมก็ว่าแย่แล้วโอ้โหมาเจอภาษาอะไรนะเกาหลีญี่ปุ่น เกาหลีเออเรียบร้อยเลย ไม่รู้ว่าพูดไทยใช่ได้หรือเปล่านะสำหรับทางด้านทัตสึฮิเดะนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยโดนเตะเมื่อกี้เสียงร้องโอ๊ยเลยภาษาไทยชัดมากฮะ ครับที่ที่ได้ยินเมื่อกี้นะไม่รู้ว่าพูดไทยชัดชัดหรือเปล่าไม่รู้แต่ร้องนี่ชัดเลยภาษาไทยชัดๆเลยโอ๊ยครับที่ได้ยินเมื่อสักครู่